การที่แ kind จ <of exemption> <brightness> <desserts> to to ้งข้อมูลให้กับหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมีความจําเป็นมากเลยนะครับสิ่งที่ข้อมูลสําหรับที่ได้รับมาเนี่ยกรม่งเสริมก็จะไปวางแผนในการพัฒนาอาชีพพัฒนาเกษตรกรรวมถึงการส่งเสริมอาชีพที่ต้องมีความมั่นคงนะครับอันนี้เป็นบทบาทภารกิจหลักแต่ผลพลอยได้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือมาตรการการช่วยเหลือทางภาครัฐ ที่ผ่านมาเช่นนะครับเราจะเห็นว่าการเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดซึ่งปีนี้ก็จะเป็นเรื่องน้ำท่วมน,นะครับหรือแรงะนะครับดังนั้นถ้าเราไม่มีข้อมูลในกลุ่มเนี้ค่ะภาครัฐก็จะไม่สามารถช่วยเหลือของท่านได้นะครับซึ่งนะตอนนี้กำลังทำโครงการอยู่ก็คือโครงการาถ้าพูดง่ายๆก็คือไร่ละพันุ์นข,อของข้าวนาปีะนะครับว่า ไอตอนเนี้ยเราเรามีการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเป็นข้าวนาปีแล้วกันนะคระับถ้า,ถาท่านไม่ได้มาแจ้งขึ้นเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์เลยนะครับดังนั้นเป็นความจําเป็นเลยนะครับ